สนับสนุนโดย ศูนย์แพทย์ทางเลือกหมอสุรพันธ์ รักษาโรคเบาหวาน ตับ ความดัน มะเร็ง ด้วยสมุนไพร
อ่า
อ้าววันนี้นะครับมาตร
ตอนนี้มี มีคนบอกวิธีดู ไอ ดี ตัวเองมากันใหญ่เลย
มีคนบอกไปด้วยบอกว่ามี password นะ
เออใช่
ไลน์อ่ะ
มี password ด้วยเหรอ
ใช่นี่มีคนทวิตเตอร์มาหาผมบอกโหนี่สามคนไม่รู้เหรอว่าเขามี
นี่ตอน
password
ใช่ใช่
แล้ว password กับ ไอ ดี ไม่เหมือนกัน
แล้วมันอยู่ตรงไหน password
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยกำลังหาอยู่เนี่ยมีคนแจ้งมาเนี่ยคุณแอร์
เขา เขาบอกมาแค่นี้อะ
คุณแอร์แจ้งมาเนี่ยตอนนี้เราสามคนกำลังเป็นภาระให้กับคนอื่นอย่างมาก อ๋อ ไอ ดี ผมไม่ได้เซตไว้ ผมไม่ได้เซตไว้เซตได้
อืมอืม
โอเคผมจบแล้วผ่านแล้วอ่ะเชิญนะ
ที่คุณกนกไม่รู้เนี่ยก็คือไม่ไม่มีไม่ได้ตั้งไว้
ใช่ไม่ได้ตั้งไว้แล้วเขาก็แคปหน้าจอเขามาให้ดูว่าเออคุณ นี่เข้าไปตรงนี้ตรงนี้ ไอ ดี ดูตรงนี้ผมดูแล้วอ๋อผมไม่ได้เนี่ย not set
อืมอืม
ไม่ได้ตั้งไว้
อืมอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้หรอก
โอเคขอบคุณมาก
ไม่ใช่ไม่รู้ไม่มี
ไม่มี ไม่มีโอเคฮะพอพอได้แล้วครับ
แต่เขาก็บอกนะบอกว่ามี password แต่อยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนเดิม
อ่ะ เราคุยข่าวด้านอื่นไหม ผมจะเซต ไอ ดี แล้ว
อ่ะมาที่มาตรการจัดระเบียบสังคมหน่อยนะ
ครับ
วันนี้ก็เป็นเรื่องของวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคณะของทหารตำรวจวันนี้นำทีมไปโดยพลตรีอภิรัชต์คงสมพงศ์นะครับผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์แล้วจุดแรกนะฮะที่แจ็คพอตเลยนะครับ ก็คือวินมอเตอร์ไซค์หน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพระรามเก้า
อ๋อเส้นนายเส้นนาย นี่เรียก
นี่เพิ่งเปิดโอ้โหเรียกเรียกวัยรุ่นเลยนะ เซนลาดเซนนาย
เส้นลาดเส้นนาย
อ่านี่ตามข่าวบอกว่าจริงๆแล้วนี่นะวางแผนจะไปลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะ แต่พลิกโผ ผู้การแดงบอกไปนี่ก่อน
โอ้
นี่เซอร์ไพรส์นะ
ใช่ใช่ใช่เพราะเมื่อเมื่อเมื่อวานซืนเนี่ยให้สัมภาษณ์เหมือนกับหลอกไว้
อืม
ใช่ไหมฮะ
จะไปลาดพร้าว
จะไปจะไปลาดพร้าวร้อยหนึ่งจะไปวัดเทพลีลาจะไปกระทรวงมหาดไทยผมจำได้ผมยังบอกเลยตำรวจจะไปบอกทำไมเนี่ย
อ่า อ่าบอกทั้งหมดเลย
เออเขาก็เตรียมตัวหมดสิ
อ่า
พอปรากฏว่าโอ้โห
มานี่เลย
มาอีกที่หนึ่ง
ใช่
เออ
โอ้สุดยอดฮะรับลวงพลาง
นี่ คณะใหญ่เลยนะฮะ
แล้วเจออะไรไหม
ก็ มีวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับก็มาส่วนหนึ่งที่รู้ว่าเดินทางมาก็มาต้อนรับนะครับปัญหาที่ท่านไปเนี่ยนะฮะก็มีหลายหลายประเด็นนะครับก็คือเรื่องของการจีดกีดขวางการจราจร
ครับ
เก็บค่าโดยสารแพงเกินจริงนะโดยเฉพาะเรื่องผู้มีอิทธิพลที่อยู่เบื้องหลังนะครับ
อืม
คือพอไปตรวจสอบดูแล้วเนี่ยนะครับท่านอภิรัตน์เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าตอนนี้มีข้อมูลว่ามีผู้มีอิทธิพล อยู่เบื้องหลัง วินมอเตอร์ไซค์เถื่อนต่างๆเนี่ยนะฮะประมาณสามสิบรายถ้าพบว่าผู้มีอิทธิพล เป็นข้าราชการมีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่นะครับจะมีการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
อืม
และต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีนะฮะ พร้อมกับได้กำชับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง อย่าเป็นผู้มีอิทธิพลเสียเอง นะวันนี้ท่านก็บอกว่าได้เน้นย้ำกับทางมอเตอร์ไซค์วินนะครับต้องมีจรรยาบรรณแต่งกายสุภาพ ไม่เอาเปรียบผู้โดยสาร นะครับโดยที่ตั้งของวินต้องมีอัตราค่าโดยสารประกาศไว้ ให้ชัดเจน นะส่วนการกีดขวางทางเท้านะครับต้องพิจารณาตามความเหมาะสมหลังจากนี้จะนำผลสรุปตรวจสอบนะครับพร้อมกับปัญหาที่พบ รายงานต่อคสช.นี่ คือคุณ คุณเฉลิมช่างทองมะดันนะครับ นายกสมาคมวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างประเทศไทยเนี่ยบอกว่าวินนี่นะวินที่เซ็นทรัลพระรามเก้าเนี่ยเป็นวินที่เปิดใหม่นะ
อืม
อืม
จริงๆไม่มีนะครับ
อืมอืม
จริงๆไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถูกกฎหมายไหม มันถูกกฎหมายหรือเปล่า คุณเฉลิมบอกว่าเคยเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียน พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง นะว่าโดนวินเถื่อนทำร้ายร่างกายนะครับแต่ว่าเชื่อว่ามีฝ่ายการเมือง นะครับอยู่เบื้องหลังแล้วก็มาพยายามจะไกล่เกลี่ย
เออใช่ผมว่า คือผมใช้บริการวินที่นั่นบ่อยนะตอนที่อยู่อสมทอะ
ที่เนี่ยเหรอ
ใช่แต่ไม่ใช่วินนี้นะ
อืม
เหมือนงอกขึ้นมาใช่ไหมฮะ
เออไม่ใช่วินตรงตรงหน้าสถานีรถไฟใต้ดินตรงนี้จะเถิบไปตรงป้ายรถเมล์อะ
อืม
ทำไมวินนี้โผล่มาแล้วเยอะเลย
เขาบอกว่า รัชดาซอยสองมีวินถูกกฎหมายแต่พอมีเซ็นทรัลพระรามเก้าก็มีวินเนี่ยขึ้นมา
อ่าวินก็จะมาตามห้างแหละอันนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
วินก็จะมาตามห้าง
มาตามที่มีคนพลุกพล่าน
อืมอืม
ดุมไปที่จุดนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้พบอะไรผิดปกตินักเนี่ยนะ
อืม อ่าอืม
ทางด้านของ
ก็ดีฮะตรวจสอบต่อไป
ท่านผู้ช่วยผบตรนะครับปฏิบัติราชการแทนผบชน
ครับ
พลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดานะครับก็บอกว่าวินมอเตอร์ไซค์ ในกรุงเทพเนี่ยนะมี สี่พันห้าร้อย วินที่จดทะเบียนถูกต้องนะครับ
อืม
แล้วก็มีห้าร้อยวินที่เป็นวินเถื่อน คือไม่ได้จดทะเบียน
อืมอืม
ส่วนอีกเจ็ดร้อยวินนะครับอยู่ในระหว่างการรอจดทะเบียนนะครับทั้งหมดนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบนะแล้วพยายามจะจัดระเบียบวินให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อง่ายต่อการจัดระเบียบ
อืม
นะครับท่านจักรทิพย์เนี่ยบอกนะบอกว่าจากนี้ไปต้องไม่มีผู้มีอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับถ้าใครมีข้อมูลมาเฟียวินมอเตอร์ไซค์ให้แจ้งมาทันที นี่นะฮะ
อืม อ่า จากวินมอเตอร์ไซค์นะครับก็ไปรถแท็กซี่
ครับ
ครับ
นะครับเมื่อเมื่อวานนะเพิ่งจะมีข่าวใช่ไหม
ครับ
สุวรรณภูมิ
เรื่องเรื่องการจัดระเบียบรถแท็กซี่ที่สุวรรณภูมินะครับวันนี้ก็เริ่มเลยนะครับวันนี้ทางพันเอกบุญชูกลิ่นสาครผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่สองรักษาพระองค์นะครับนำกำลังเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่จากสนามบินสุวรรณภูมิกรมการขนส่งทางบกตำรวจนะครับมาตั้งด่านเลยครับตั้งด่านตรวจความเรียบร้อยการให้บริการแท็กซี่ในสนามบินสุวรรณภูมินะครับด้านหน้าชานชาลาอาคารผู้โดยสารชั้นหนึ่งประตูสามนะครับนี่นะครับก็ทางพลเอกบุญชูบอกนะครับเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับสนามบินอันนี้เป็นการทำงานร่วมกันแล้วจากการประเมินดูแล้วเนี่ยนะครับตั้งด่านไปแล้วเนี่ยไม่พบว่ามีการเก็บค่าหัวคิวในการเข้ามารับผู้โดยสารที่สนามบินนะครับ พอมีการตั้งด่านเนี่ยแท็กซี่ที่จะเข้ามานะครับเขาก็จะตรวจเช็คใบขับขี่ของคนขับนะดูการแต่งกายเรียบร้อยไหมวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วย
อืม
ครับ
ไม่ใช่แหมโอ้โหกลิ่นฉุนเข้ามาเลยนะฮะ การต่อภาษีรถยนต์การตรวจรอบมิเตอร์การตรวจเช็คสภาพรถว่าพร้อมหรือเปล่านะครับการตรวจป้ายอนุญาตที่ทางสนามบินสุวรรณภูมิออกให้นะครับนี่นะฮะ ทั้งทุกอย่างทั้งหมดก็เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับส่วนเรื่องของมาเฟียเนี่ยนะฮะทางพลเอกบุญชูบอกว่าเท่าที่ผมศึกษาดูเนี่ย มันก็ยังไม่ชัดนะครับว่ามีหรือไม่มีก็เชื่อว่าสุวรรณภูมิ ถ้าทำแบบนี้แล้วนะครับน่าจะดีกว่าที่อื่น ในเรื่องของผู้มีอิทธิพล นะฮะ แล้วนักข่าวเขาก็ไป เอ่อเท่าที่ติดตามดูนะฮะทางพันโทธวัชชัยวรรณดิลกผู้บังคับการกองพันทหารปืนใหญ่ที่สองเนี่ยนะฮะบอกว่า ก็ยังมีช่องว่างอยู่บ้างนะครับยังมีช่องว่างอยู่บ้างในการทำมาหากินของแท็กซี่อย่างเช่น จะมีรถแท็กซี่จากภายนอกอยากได้ผู้โดยสารโดยไม่ต้องต่อคิวนะครับอันนี้ก็พยายามจะจัดระเบียบอยู่นะครับ
อืมอืม
แล้วในสนามบินสุวรรณภูมินะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามสิบเก้ากลุ่มนะฮะสามสิบเก้ากลุ่มเหล่านี้ก็จะดูแลกันเองนะครับแต่ว่าอันนี้แหล่งข่าว
ครับ
แหล่งข่าวจากคนขับรถแท็กซี่คนหนึ่งนะครับ เขาเล่าให้ฟังว่าการรวมกลุ่มของแท็กซี่ในสามสิบเก้ากลุ่มเนี่ยนะครับ บางกลุ่มก็เป็นกลุ่มคนเสื้อแดง แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยกลุ่มนี้นะฮะที่เป็นเสื้อแดงที่ขับแท็กซี่เนี่ยนะฮะก็ได้รับการสนับสนุนเงินจากนักการเมืองให้ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับบางครั้งใช้ชื่อว่ากลุ่มแท็กซี่สุวรรณภูมิ
อืม
เราคงเคยจะได้ยิน
ครับ
นะฮะแต่หลังจากมีฐานเข้ามาเข้ามาดูแลกลุ่มนี้ก็เงียบไปละก็หากินเหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขาทำงานกันตามปกตินะครับ คุณคณิตวงศ์สวัสดิ์คนขับรถแท็กซี่กลุ่มอิสระ ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าคนที่ขับรถแท็กซี่ในสนามบินสุวรรณภูมิส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีอายุและเยอะละนะฮะอายุมากละเป็นชาวนาก็มีเป็นข้าราชการที่เกษียณอายุก็มีนะครับแล้วทุกคนที่ผันตัวเองมาขับรถแท็กซี่ก็รักในอาชีพนี้เพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นอาชีพสุดท้ายของเขาละ
ครับ
อ่า
นะฮะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในลานจอดรถ ก็จะอยู่ในระบบที่ขึ้นทะเบียนกับสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว ก็ไม่กล้าที่จะทำผิดเพราะว่ากลัวที่จะถูกตัดรหัส ถ้าถูกตัดรหัสออกไปก็หมายความว่าจะไม่สามารถเอารถเข้ามารับผู้โดยสารได้
อืม
ก็นั่นหมายถึงว่าก็จะตกงานนั่นเอง
ครับ
อ่า
อืม
นะฮะ นี่นะครับ
แต่เห็นคุณคณิตเนี่ยบอกนิดหนึ่งนะ บอกว่าแต่ปัญหาที่พบเนี่ยคือแท็กซี่นอกสนามบิน
อืม อืม
ที่เข้ามารับคนโดยเริ่มจาก มีหน้าม้าเข้ามาประกบถามนักท่องเที่ยว
อืม
เมื่อตกลงราคาได้ก็จะโทรศัพท์ไปหาแท็กซี่ด้านนอก คือแท็กซี่ไม่ใช่อยู่ในระบบ เหมือนคุณคณิตบอกเนี่ย
อืม อืม
โทรไปหาแท็กซี่ข้างนอกให้มารับที่ชั้นสี่
อืม
โดยแบ่งผลประโยชน์กัน ปัญหานี้เขาบอกว่าโอ้เป็นมานานไม่หมดสักทีนะฮะ วันนี้มีทหารมาทำให้กลุ่มนี้หยุด แต่กลัวว่าทหารออกไปคนกลุ่มนี้จะกลับเข้ามาอีกเหมือนเดิม
อืม
ปัญหาอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าผู้โดยสารไม่อยากจ่ายค่าบริการ ห้าสิบ บาท ถ้ามาใช้บริการที่ชั้นหนึ่งซึ่งเป็นแท็กซี่ที่อยู่ในระบบ ก็เลยไปใช้บริการแท็กซี่ที่มาส่งแขกชั้นสี่ซึ่งเป็นแท็กซี่นอก อ๋อ คือถ้าจะใช้ตามระบบเขาเนี่ยต้องชาร์จ ห้าสิบบาท
อ่า
อ่า
ถ้าไม่อยากชาร์จ
ก็คือไปรอชั้นสี่รอแท็กซี่ที่มาส่งผู้โดยสารแล้วเราโบกต่อเลย
อันเนี้ยเป็นแท็กซี่ข้างนอก ซึ่งคุณคณิตบอกว่าเนี่ย นอกระบบ
อืม
อยู่นอกเหนือจากการจัดระบบของสนามบิน
อืม
แล้วก็นี่มาโอ้โหมีประกงประกบ นักท่องเที่ยวอะไรเลยนะฮะ เออ
นักท่องเที่ยวคงงงน่าดูนะ
มีสองมีสองระบบ มีแท็กซี่สองระบบ
อะไรถ้าเกิดอยู่ในระบบ แล้วต้องเสียห้าสิบบาท
ใช่
ฝรั่งจะงงไหม ห้าสิบบาทมาจากไหนอ่ะ
เดี๋ยวว่าแต่ฝรั่งเลยฮะคนไทยก็งงฮะ
เออ
อ้าวอย่างนี้ฉันไปขึ้นไปชั้นสี่สิไปรอแท็กซี่ชั้นสี่
ฝรั่งก็ไม่รู้หรอกมีชั้นสี่ ใช่ไหม ฝรั่งก็ออกมาเจอแท็กซี่ในระบบ
แต่ท่านนะ อ่า
ที่ต้องเสียค่า
อืม
ค่าอะไรค่าค่าเหมือนค่าธรรมเนียมห้าสิบบาทนอกเหนือจากมิเตอร์ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฝรั่งก็โอ้อันนี้อะไร
<laughs> เขาพูดอย่างนี้แหละ
อะไร <laughs> ประมาณนี้มาจากไหนห้าสิบบาทมาจากไหนอันนี้อะไร
ไอ้เหมือนเป็นค่าจัดการจัดการอะไรภายในนะว่าเออ จัดระบบระเบียบ
อืม
งง
มีสองระบบมีชาร์จกับไม่ชาร์จ
เออ นี่นะฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าเรื่องของ รถรับจ้างเนี่ยนะฮะจังหวัดอื่นจะเอ่อเร่งสะสางนะฮะล้างอิทธิพลตามแบบในกรุงเทพก็ดีนะฮะ
ครับ
ครับ
อย่างวันนี้ทางผู้บัญชาการมณฑลทหารราบที่สิบห้านะครับท่านพลตำรวจตรีสมพงษ์ไสงาม นะฮะพลตรีสมพงษ์ไสงาม ท่านก็จะสะสางล้างอิทธิพลพวกมาเฟียรถรับจ้างในหัวหินเหมือนกัน
อืม
นะฮะหัวหินนี่ก็เมืองท่องเที่ยวก็มีเหมือนกันนะฮะ
ครับ
โอ้รถรับจ้างมอเตอร์ไซค์รับจ้างในเมืองไทยเนี่ยโอ้โหมีเยอะ เยอะมากโดยเฉพาะในจังหวัดท่องเที่ยวเนี่ย
แล้ว หัว
อืมอืม
เยอะเลยนะพัทยานี่ตึมเลย
อืม
นะหัวหินนี่ก็เยอะหัวหินนี่มีรถหลายประเภทด้วยนะฮะรถตู้รถสี่ล้อเล็กรถรับจ้างรถสองแถวแล้วโอ้โห เยอะแยะไปหมด
อืม หัวหินที่เสาร์อาทิตย์คนกรุงเทพทั้งนั้นนะ ที่ไปเที่ยว
ใช่ ใช่
อืม
นะ
นะฮะ
เออ
อ่าแล้วก็มีเรื่องของปปงปปงนะฮะก็จะเร่งส่ง ชื่อนักค้ายาเสพติดประมาณ หนึ่งพัน รายให้กับธนาคารนะครับ วันนี้เลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับ พันตำรวจเอกศรีหนาถประยูรรัตน์ก็พูดถึงเรื่องที่อาจจะมีบางฝ่ายห่วงใยว่าเอ๊ะจะให้ปปงตรวจสอบนะฮะพวกที่ค้ายาเสพติดนะฮะตรวจสอบเรื่องของการเงินกับธนาคารเนี่ยจะมีการสอดไส้หรือเปล่า
เออ
วันนี้พันตำรวจเอกศรีหนาถก็บอกนะครับว่า จะไม่มีบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องปะปนอยู่ในกลุ่มนักค้ายาเสพติดนะโดยก่อนส่งรายชื่อไปให้ธนาคารเนี่ยปปงจะตรวจทานอีกครั้งให้มั่นใจว่าจะไม่มีการเหวี่ยงแหรายชื่อของแต่ละคนจะมีการบรรยายพฤติกรรมว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติดอย่างไรนะฮะนี่นะฮะ แล้วก็คือเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเคยไงเราคงจำได้นะฮะ
อืม อืม
คุณศรีอนาถเนี่ยก็อยู่ปปงที่มีการไปแอบตรวจสอบ
ฮะ
การเงินของสื่อ
อืม ใช่
อ๋อ
จำได้ไหมฮะ
ของสื่อรุ่นใหญ่
โอ้โห
แล้วก็บอกแค่อะไรนะมีบัตรสนเท่
ใช่
เออ
อืม
ตอนนั้นรัฐบาลของทักษิณ
ใช่
นี่แหละฮะปปงตอนนั้นก็โอ้โหเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากนะฮะแต่ว่าคราวนี้เลขาธิการปปงบอกว่าไม่ต้องกังวลนะไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นแล้วก็รายชื่อเนี่ยเราไม่ได้ขอจากทางแบงค์นะฮะทางปปงเนี่ยส่งรายชื่อให้ทางแบงค์
อืมอืม อ๋อครับ
นี่นะฮะอืม
เอาละ
อ่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะ
ครับเชิญครับ